ลักษณะนิสัยของคนที่เกิดวันศุกร์ มักจะเป็นคนที่มีเสน่ห์และอ่อนโยนในระดับที่คนทั่วไปสัมผัสได้ พวกเขามักจะมีความรู้สึกไวทางอารมณ์สูง รู้สึกเชื่อมโยงกับความงาม ความสมดุลในชีวิตอย่างลึกซึ้ง จึงมักจะแสวงหาความสงบ ความรักและความกลมกลืนในความสัมพันธ์ และสิ่งแวดล้อมรอบๆตัว อย่างไรก็ตามภายใต้ความนุ่มนวลและเป็นมิตรนั้น คนที่เกิดวันศุกร์มักจะมีความซับซ้อนทางด้านอารมณ์ ที่บางครั้งตัวเองก็อาจจะยังไม่เข้าใจได้เต็มที่ พวกเขามีแนวโน้มที่จะหลีกเลี่ยงความขัดแย้งหรือความตึงเครียด เพราะกลัวว่าจะทำลายความสมดุลในใจและคนรอบๆตัว การหลีกเลี่ยงนี้บางครั้งอาจจะทำให้ปัญหาสะสมจนเกิดความตึงเครียดในใจโดยไม่รู้ตัว ในระดับจิตใจลึกๆของคนที่เกิดวันศุกร์มักจะมีความปรารถนาอยากจะได้รับการยอมรับและความรักอย่างแท้จริง พวกเขาให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์เป็นอย่างมาก และมีความรู้สึกไวต่อการถูกปฏิเสธหรือไม่เป็นที่ต้องการ ซึ่งอาจจะนำไปสู่ความรู้สึกที่อ่อนไหวหรือวิตกกังวล เมื่อจะต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนในความสัมพันธ์ ข้อดีของคนที่เกิดวันศุกร์คือมีความสามารถในการสร้างบรรยากาศที่อบอุ่น มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี และมักจะเป็นที่พึ่งพิงทางใจให้กับคนรอบข้างได้ แต่ข้อเสียคือบางครั้งพวกเขาอาจจะหลงลืมดูแลตัวเอง เพราะพยายามประนีประนอมและทำให้ทุกอย่างราบรื่นเกินไป จนละเลยความต้องการของตัวเอง ถ้าคนที่เกิดวันศุกร์ได้เรียนรู้ที่จะยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง และกล้าที่จะเผชิญกับความจริงโดยไม่ต้องปกป้องตัวเองด้วยการหลีกเลี่ยง พวกเขาจะสามารถเติบโตทางด้านจิตใจอย่างมั่นคง และมีความสุขได้อย่างแท้จริง โดยยังคงเป็นผู้ให้พลังบวกและความรักแก่ผู้คนรอบตัวในแบบที่ลึกซึ้งและมีความหมาย